กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับของวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับมื้อนี้ นะครับเสาร์ที่เจ็ดช่วงบ่ายๆแอดวิไลครับกลับจากบ้านสวนกลับมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อ่าช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับปล่อยตัวเลขแนวทางครับ จากซองมหาชัยนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามไปแล้ว เป็นซองอ่าเลข วิ่งเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับปล่อยไปแล้ว งวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าแปดมาเต็มๆนะครับ หวยซองจากมหาชัยยังคงเลขวิ่งนะครับบนนะครับล่อนะครับ เพราะว่าได้พูดคุยกับ ผู้เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับเพิ่นว่ารอแป๊บหนึ่งได้แน่นอนนะครับอาจจะได้ก็รอนะครับสำหรับวิ่งบนสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับงวดที่ผ่านมาก็สี่มาเต็มๆนะครับสำหรับเลขวิ่ง ส่งเสาปล่อยไปแล้วนะครับหลักร้อยอย่างเดียวซองจากมหาชัย อานี่กะช่วงบ่ายๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าที่รอคอยกันคอมเมนต์รอคอยกัน อ่าเลขวิ่งนะครับแตกบนล่างเลยนะครับสำหรับสาวสกลนะครับ งวดที่ผ่านมาครับหนึ่งธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดบนแตกแปด สี่ สามนะครับสี่ สี่ขึ้นบนนะครับ หก อ่าสี่ขึ้นบนแนวทางชุดล่างแตกหกหนึ่ง หนึ่งลงล่างนะครับ อ่าชุดจับคู่บนนะครับแตกสี่ สามตรงๆนะครับนี่คือตัวเลขแนวทางของสาวสกล ครับงวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจ นะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเอา เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่คอมเมนต์ถามมาเดี๋ยวแอดวิไลจะตามให้ทุกสำนักนะครับจะตามให้ทุกสำนักนะครับอาจารย์ใดก็รอคอยใจเย็นๆนิดนึง ได้ทุกสำนักแน่นอนนะครับที่ทางช่องเฮาติดตามอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ได้ทุกสำนักแน่นอน และก็จะสรุป ให้ทุกสำนักแน่นอนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อาครับคุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอาเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับสาวสกลนะครับแนวทางงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาเบิ่งกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมสาวสกลนะครับเขาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ มาบนมาล่างเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ เพราะว่าแนวทางของสาวสกลเป็นสูตรมัดรวม ครับบนล่างนะครับเบิ่งให้ดี เอางวดนี้สิบหกธันวาคมได้เก้ากับสาม อ่าเก้ากับสามนะครับเลขวิ่งสาวสกล นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนนะครับ อากาคือช่วงเช้านะครับ ที่แอดวิไลปล่อยไปช่วงเที่ยงกับมาอ่านคอมเมนต์นะครับก็คือ อ่าเรื่องของมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า อ่าเวลาให้แคปหน้าจอ ให้เอาของใหม่ออกด้วยนะครับ อ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นไล่ตาเนาะครับ เอฟ ซี อ่าแอดวิไลก็บ่รู้ว่าจังใดนะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจแนวทางง่ายๆนะครับเลยให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ ร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เบิ่งเปรียบเทียบกันว่าระหว่างงวดผ่านมานะครับกับงวดต่อไปข้างหน้านี่ อ่าเราจะได้เบิ่งเปรียบเทียบแล้วก็เราจะได้รู้ว่า อ่าเข่าแท้บ่เข่าจริงบ่นะครับถ้าแอดวิไลบ่ให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ก็มีการดราม่าเกิดขึ้นอีกคือเก่านะครับทำไมไม่เอาของเก่ามาโชว์อ่าไม่มาเปรียบเทียบ นะครับอ่าจังใดกะ ก็คงจะบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันมีวันที่อยู่นะครับเฮาก็ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ว่าไล่ตานะครับเฮาก็เบิ่ง อ่าเฉพาะของ อ่างวดใหม่กับงวดที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีวันที่อยู่นะครับคืองวดที่ผ่านมานี่วันที่หนึ่งธันวาคม อ่างวดที่สองก็คือ งวดถัดมานี่จะเป็นสิบหกธันวาคมแบบนี้นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นจะได้เข้าใจนะครับอ่าเขาต้องเห็นใจผู้เพิ่นเขามาติดตามใหม่นำนะครับเพิ่นจะได้เข้าใจว่าเออสาวสกลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเข้าจริงๆวิ่งเลขวิ่งวิ่งมาที่สี่กับหนึ่งเข้าบนล่างเลยเลขวิ่งนะครับแนวทางก็แตกสี่ สามประมาณนี้นะครับเพิ่นจะได้เข้าใจสำหรับผู้เพิ่นมาติดตามใหม่นะครับอ้าว อ่ะแอดวิไลกะเอาเสียงประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับเอาเสียงส่วนมากเป็นหลักนะครับ เอาครับจับคู่กันเลยนะครับ อ่าเก้าสามครับ เก้าสี่ครับ หักทุกคนนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แอดวิไลหัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ต้องเข้าใจแอดวิไลนะครับอยากให้ถูกใจ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับศูนย์สามครับ ต่อไปครับ ศูนย์สี่ ต่อไปครับสองศูนย์ ต่อไปครับสองหก อ่าเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ต่อไปครับ ศูนย์หก ต่อไปครับ สองสาม ต่อไปครับห้าสาม อาครับทั้งเบิดทั้งม้วนนะครับมีเก้าชุดนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ อ่ะแอดวิไลขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่ามือนี้ถือว่าเป็น อ่านิมิตหมายอันดี ก็คือสาวสกลนะครับจะสรุปให้เลยนะครับ อาจจะสรุปให้เลยนะครับมือนี้วันที่เจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลเขียน สรุปให้วันที่ เจ็ดนะครับมือนี้วันที่เจ็ด สาวสกลมาคลิปเดียวจบนะครับงวดนี้ ไม่รอช้าสรุปเลย สรุปให้วันที่เจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนคุณพ่อคุณแม่จะบ่สับสน อ่าแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ สรุปวันที่เจ็ดธันวาคมเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าหกเจ็ดนะครับ นี่คือหลักฐาน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะบ่ได้สับสนเบิ่งของเก่าของใหม่นะครับเบิ่งให้ดี เอาง่ายๆก็คือของเก่าจะอยู่ซ้ายมือตลอดนะครับของ ใหม่จะอยู่ขวามือตลอดของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บนหน้าจอโทรศัพท์นะครับเบิ่งให้ดี อ่าคงจะบ่สับสนนะครับ แอดวิไลกับพยายามเฮ็ดให้ถึกใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าผิดใจแอดวิไลกับบ่ว่ากันขอแต่ให้ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ อ่า ผิดใจแอดวิไลบ่ว่าเพราะว่าแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอนะครับเขาต้องทำหน้าที่ ของเฮาให้ดีที่สุดนะครับนั่นคือความสุขของ เอฟ ซี และก็ความสุขของ เอฟ ซี ก็คือความสุขของแอดวิไลนะครับทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกใจ เอฟ ซี ที่สุด นั่นก็คือสุดยอดในการทำงานนะครับ เอาครับขอทวนตัวเลขอีกรอบนึงแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นย้ำอ่างวดนี้สาวสกลนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งเก้ากับสามนะครับแนวทางสูตรมัดรวมบนล่าง จับคู่มานะครับมีเก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองศูนย์ สองหก ศูนย์หก สองสาม ห้าสาม อามือนี้คือแอดวิไลบอกนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสาวสกลจะสรุปให้เลยนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกเลยนะครับ อ่าติดเลขวิ่งแน่นอนครับเก้าสามนะครับคู่แรกดูให้ดีนะครับเก้าสามเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าใครมักชอบก็หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปเลยนะครับสาวสกล คู่ที่สองครับ เก้าสี่ คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไป เป็นสองสามครับ ติดสามนะครับ คู่ต่อไปครับ คู่สุดท้ายครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมีสี่คู่นะครับ ห้าสาม เอาครับฝากแชร์ออกไปนะครับให้กำลังแรงใจสาวสกลด้วยนะครับฝากแชร์ออกไป นะครับวงกลมให้สี่คู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับคือ เก้า สาม เก้า สี่ สอง สาม ห้า สาม อ่ะ ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าที่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่ะสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสำนักใดติดตามกันต่อไปอายุดีมีแห้งครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ